คุณกฤษณะนะคะทักทายกันนะคะหนูนินานี่ก็อยู่อเมริกาค่ะดึกแล้วตอนเนี้ย แนนคุณกฤษณะทักทายนะคะสวัสดีค่ะคุณยายมีนา ขอบคุณนะคะที่มาแวะทักทายขอบ แล้วใช่ไหม นอนดึกอีกแล้ว ป้าก็มา มาตามนัดค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปทำงานอีกไหมหรือพักอีก อันนี้ก็ไอ หายาก หายากกว่าเฟซหน่อย แล้วก็ จะค่อยๆไปด้วยเพจนะเพื่อนโอ้โหแค่พันกว่าเองคิดดู แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงฝั่งนะ แต่นี้ใหญ่เนี่ยคุมสะพานปลาเนี่ย บ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะรับทรัพย์เยอะๆทำอาหารอะไรวันนี้ป้าไม่ได้ไปเยี่ยมเลยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมดูหาดูอาหารน่าอร่อยอร่อยสิ สวัสดีค่ะ จันทวงศ์สวัสดีนะคะ คุณจิราพรจันทวงศ์มาแล้ว สวัสดีนะคะ เลขมงคลเลขมงคล ใจร้อนเออค่อยชั่วขึ้น เครื่องร้อนไม่ได้เอ๊ะเราก็เพิ่งเปิดไม่นานนี่เองนะ เปิด เสียงกันเสียงกันไม่ได้ฟังเสียง โอ้โหเครื่องร้อนจีเลยอ่ะทำไมมันร้อนเร็วขนาดนี้ หายาก หายากกว่าเฟซหน่อย แล้วก็ จะค่อยๆไปด้วยเพจนะเพื่อนโอ้โหแค่พันกว่าเองคิดดู แล้วเมื่อไหร่จะไปถึงฝั่งนะ ขอให้ ทุกคนไปถึงปังๆกันเร็วๆนะคะ ทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จ อันหนึ่งครับค่ะแม่แนนแม่แนนสวัสดีทักทายคุณกฤษณะนะคะสวัสดีจ้า จับมือจับไม้กันเป็นเพื่อนกันทักทายกันเวลานั้นก็ไปเยี่ยมไปพูดไปคุยพบปะกัน โอ้ยป้าพิเห็นกาแฟ เดี๋ยว พรุ่งนี้ไปทำงานอีกไหมหรือพักอีก อันนี้ก็ไอ ยังขาดขาดหายหายอยู่ไหมเอ่ย ขาดขาดหายอยู่ไหม กันตึมเลย ใส่ต้องลบเกมทิ้งลบเกมทิ้งก็ไม่ออกโฆษณามันเข้าแล้วทำไงดี นี่ต้องปิดเน็ต หยุดหยุดสะดุดแล้วใช่ไหม หยุดหยุดสะดุดได้ยัง เพราะว่าถ้า อยู่ข้างในห้องลูก ปากกาด้วยสมุดนะคะไปเร็วๆอันนี้ไม่มีปากกาไปเอาปากกามาดินสอก็ได้ สวัสดีค่ะ ไม่นอนเลย สวัสดีครับเช่นกันนะคะผมยินดีที่ได้รู้จักครับคุณกฤษณะตอบกับคุณนินาแล้วนะคะ ดูแลตัวเองด้วยร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ หนูนี่นาหนูนี่นาถ้าเด็กหนูไปพักผ่อน อะไรอยู่ ก็น่าเกลียดเนาะ สวัสดีนะคะขอบคุณมากค่ะคุณนี่นาแม่แม่แนน มุกยังอยู่ไหม มุกยังอยู่ไหมคะ มันยังดังอีกบ่ ดังอีกไหม จับมือจับไม้กันเป็นเพื่อนกันทักทายกันเวลานั้นก็ไปเยี่ยมไปพูดไปคุยพบปะกัน โอ้ยป้าพิเห็นกาแฟ พยายามสลับที่สลับไปกัน ไม่งั้นก็รับมาแล้วเขามาแล้วเขาก็มาเยี่ยมบ้านตัวเองตัวเองไม่ เรียบร้อยแล้วอันนี้ ลองโทรไปสิไอคอนชื่อ สวัสดีค่ะเอ้าตื่นแล้วเหรอ สวัสดีเช่นกันครับเป็นยังไงกันเนาะไปถึงไหนแล้ว สวัสดีค่ะ ยานดังไหมคะ หรือดังแต่เสียงพัดลม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ทักทายแตะเอารับ โอเคไหมทีเนี้ย โอเคนะ เปิดพัดลมใส่มันเลยเริ่มเย็นหน่อยละ แล้วอย่าลดเยอะเลย กว่าจะปั่นกว่าจะทำให้มันขึ้นมาได้นี่ก็เหนื่อย เดี้ยงเอาเหมือนกัน กับ นุกหายยังเอ่ย หายหรือยังเนาะ หายหรือยัง จริงๆเลย สัญญาณโทรศัพท์ เฮ้ย แมงไอ้นี้ มันคานจังเลย ประมาณสองร้อยกว่าค่ะเพื่อนน่าจะประมาณนั้นแหละโอ้ยเร็วๆเถอะใจจะขาดอยากจะดูซิว่ามันจะติดขัดอะไรอีก นะคะที่มาแวะมาเวียนมาเยี่ยมมาเยือนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ยังไอ้นี่อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะลดอยู่เรื่อยๆดีดีแต่ว่าของป้าลดไม่เยอะ ลด อย่างมากก็สองร้อยกว่า ขอให้ ทุกคนไปถึงปังๆกันเร็วๆนะคะ ทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จ ยังไอ้นี่อยู่อย่างเงี้ยมันก็จะลดอยู่เรื่อยๆดีดีแต่ว่าของป้าลดไม่เยอะ ลด อย่างมากก็สองร้อยกว่า เกมเล่นเกมมาโฆษณาเข้าเยอะแยะ ก็จะ กำลังหาวิธีลง ไปเยี่ยมให้ให้ให้ครบก่อนแล้วก็จะวนไปวนไปหาอีกทางหนึ่ง รีบไปปั่นมันขึ้นเปิดตาไว้นะคะมุกดูงานค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมุก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ดู เงียบไหม ดูว่ามันเงียบไหม เงียบไหมคะเงียบไหมเอ่ย ดำดิน ดำผุดดำว่ายในน้ำ กว่าจะได้ยาใช่ไหม ยังคะ ผ่านหรือยังเนาะแม่มุกทักทายคุณกฤษณะนะคะ คุณกฤษณะสวัสดีค่ะ ไม่รู้ไม่รู้กดไว้ก่อนแหละ มุกก็เดี๋ยวก็จะไปอยู่แล้ว รักสุดา บุตร นะ อันแล้ว สงสัยสงสัยเน็ตมันจะไอเนี่ยเน็ตสะดุด จริงๆเลย เออไม่ได้เราอุตส่าห์ปิดเครื่อง ผ่อนไอ้นี่แล้วนะ ทันเหมือนเขานี่แป๊บเดียวท่านละ จะไม่เกลี้ยงซะเลย โอ้อุตส่าห์ บุกนะ แต่ว่าเฟซก็โอเคละใกล้ใกล้เข้ามาแล้วเราก็ รอดูก่อนอุ้ย ตกแผล ไม่นอนเลย สวัสดีครับเช่นกันนะคะผมยินดีที่ได้รู้จักครับคุณกฤษณะตอบกับคุณนินาแล้วนะคะ ยังไม่ได้นอนใช่ไหมหรือไม่ สวัสดีค่ะสวัสดี จะต้อง ดูสิ กดไปตรงไหนก็โฆษณาวิ่งเข้าวิ่งเข้า ได้ช่องทาง แต่ปิดเสียงตรงนี้แล้ว สัญญาณตรงไหมคะ ตรงหรือยังคะ แม่ก็จะลองเปิดอีกนะสัญญาณตรงแล้ว ค่อยๆกระเดือกกระเดือกไป เดือกกระเดือกไป ไปถอดเสื้อผ้านะ ไอเด็กโรงเรียน กันตึมเลย ใส่ต้องลบเกมทิ้งลบเกมทิ้งก็ไม่ออกโฆษณามันเข้าแล้วทำไงดี นี่ต้องปิดเน็ต ไปพักผ่อนไปดูแลตัวเองดึกแล้วทางนู้นนะทางอเมริกาเตรียมตัวนอนได้แล้ว โอ้ย ส่งไปเนี่ยมันไม่ไม่ตรงกัน ขอให้ ทุกคนไปถึงปังๆกันเร็วๆนะคะ ทำอะไรก็ตามให้ประสบผลสำเร็จ นุกหายยังเอ่ย หายหรือยังเนาะ หายหรือยัง เห็นทานข้าวทานปลาทานข้าวกับอะไร อันนี้ทานข้าวกับอะไรคะไอ้บะหมี่เหรอ ทาน ลองดูที่ว่า มันจะลบอีกไหมสักสองชั่วโมง ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณที่มาให้กำลังใจ ทักทายแต่เอารับ เองมันจะผ่านด่านผ่านตอนผ่านเกมอะไรไปไหมอย่างเงี้ย ก็ ค่อยๆทำ นะ ขอบคุณมากเดี๋ยวจะต้อง ในนี้สักพักหนึ่งละมั้ง อันเหมือนเขานี่แป๊บเดียวท่านละ จะไม่เกลี้ยงซะเลย โอ้อุตส่าห์ บุกหน้าคุณนี่นานะคะ นี่นาคุณแม่น้องแนนแม่แนนน้องฟอร์ดแม่น้องฟอร์ดเนี่ยเขาทักทายแล้ว เองมันจะผ่านด่านผ่านตอนผ่านเกมอะไรไปไหมอย่างเงี้ย ก็ ค่อยๆทำ โอ้ยตายตายตาย เล่นเกมปิดละ ปิด ไวไฟ แล้วดูสิเกมมันจะเข้าไหม